สวัสดีครับครูแม็กครับ วันนี้นะครับจะมา อธิบายนะครับ ความรู้เบื้องต้นนะครับเกี่ยวกับการใช้ แอปพลิเคชัน DLTV นะครับ เพื่อ การเรียนออนไลน์ของน้องๆหนูๆนักเรียนนะครับ วันนี้ นะครับเรามาดูนะครับ จากการ setup ลงไปแล้ว เราจะมาดูหน้าตาว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับไอคอนของมันก็จะ เป็นสีเหลืองนะครับตรงนี้ นะครับ ชื่อว่า DLTV นะครับ เราจะลองเปิดเข้าไปดูจิ้มเข้าไปดูหนึ่งครั้งครับ ตัวนี้เป็นระบบ Android นะครับ โทรศัพท์ผมเป็น Android นะครับ หน้าตาโปรแกรมนะครับก็จะ ปรากฏนะครับ ปรากฏขึ้นมา แบบนี้นะครับ จะเป็นวิดีโอต่างๆ เป็นช่องรายการต่างๆนะครับ ของแอป DLTV อันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ การใช้งานนะครับ เบื้องต้น ช่องด้านบนนะครับ มันสไลด์เลื่อนดูได้นะครับ ว่าเราต้องการเลือกช่องทีวีนะครับ ของเด็ก ชั้นไหนนะครับ แล้วก็ ข้างล่างนะครับ ตรงนี้ก็อธิบายไปแล้วนะครับ แต่ วันนี้นะครับจะมาแนะนำ ช่องอนุบาล 3 นะครับ เพราะว่า ลูกชายผม <laughs> เรียนอยู่อนุบาล 3 นะครับ จะได้ส่ง คลิปนี้ไปให้คุณแม่เขาดูนะครับ จะได้พา ลูกชายเรียนนะครับ แล้วก็ จิ้มไปที่นะครับ ช่อง รายการนะครับของ อนุบาล 3 นะครับ
สมาชิกเว็บไซต์ กดเข้าสู่ระบบ
ก็จะ ขึ้นนะครับ
เลือกสมัครสมาชิก
รายการออนไลน์นะครับ
กรอกอีเมลและพาสเวิร์ด
อันนี้คือรายการสดนะครับ เราจะดูไปตามเวลานะครับ ตามวันที่
หรือล็อกอิน
ตามตารางสอน
เฟซบุ๊ก
นะครับของ รายการ DLTV นะครับ
หน้าจอหวนสู่สิ่งทันสมัย สีสัน
อันนี้เรากดลูกศรนะครับ
มองย้อนหลังหน้าเมนูต่าง
สามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ย้อนกลับไปก่อนนะครับ
เลือกช่อง
ย้อนกลับไปก่อนนะครับ แล้วก็มาดูนะครับ เมนูในการ ดูย้อนหลังนะครับ หรือว่าการดูล่วงหน้านะครับ บางทีเราอาจจะดูไม่ทันเวลานะครับ บางทีเราอาจจะอยาก เรียนล่วงหน้านะครับ มันเริ่มเรียนวันแรกก็ วันที่ 18 นะครับ วันจันทร์ที่ 18 เราก็มาเลือกนะครับ ชั้นอนุบาล 3 นะครับ อนุบาล 3 อยู่ไหนเอ่ย อนุบาล 3 นะครับ ตรงนี้ก็จะมีรายการให้เลือกนะครับ เราต้องกดไปที่ปฐมวัยนะครับ 2563/1 นะครับ ตรงนี้ก็จะ รายการก็จะขึ้นมาให้นะครับ ขึ้นมาให้ ไล่ตั้งแต่วันแรกนะครับ หน่วยย่อยที่ 1.1 หน่วยที่ 1 ปฐมนิเทศนะครับวันที่ 18 วันที่ 19 30ที่ 19 20 นะครับ ทีนี้ นะครับผมจะลองคลิกเข้าไปดูที่ วันแรกนะครับว่าเขาจะปฐมนิเทศเด็กอนุบาลยังไงนะครับ วิดีโอก็จะ เล่นนะครับเล่น ประมาณนี้นะครับถ้าเราอยาก ย้อนนะครับย้อนกลับไป ดูวันอื่นนะครับ ดูวันอื่น คลิกวันที่ 19 นะครับ อันนี้ เราสามารถนะครับ รีเพย์ดูได้นะครับเราจะ ไปดูรายการในช่วงไหนที่เราดูไม่ทันนะครับ ในช่วงไหนที่อินเทอร์เน็ตเราหลุดนะครับไปเราก็สามารถย้อนนะครับหรือว่า replay ไปดูนะครับ ตรงที่ เราต้องการได้นะครับ นี่กดย้อนกลับไปนะครับ อันนี้เป็นแนวทางของน้อง ชั้น อนุบาล 3 นะครับ ทีนี้ กด ย้อนออกมานะครับ ตัวนี้นะครับอนุบาลของเขาก็จะมี ปฐมวัย 2562/2 ปฐมวัย 2562/1 ด้วยนะครับนี่รายการ ของเขาที่อัปโหลดเอาไว้นะครับ ตรงนี้ รายการไลฟ์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตารางนะครับตารางเราก็มาจิ้มเลือกที่ อนุบาล 3 อยู่ไหนอนุบาล 3 นะครับก็จะขึ้น ของอนุบาลนะครับจิ้มข้างบนก่อนนะครับแล้วก็เลือกวันที่นะครับว่าวันที่ 18 นะครับเขาจะ สอน โอ้มีรายการตั้งแต่เที่ยงคืนเลยนะครับนี่รายการตั้งแต่เที่ยงคืน ก็จะเริ่ม 8.30 นะครับ 8.30 นะครับ ชื่อของ วันแรกก็จะมี ลุย ไม่รู้โรยนะครับ ก็จะเลื่อนดูนะครับ วันที่ 19 20 นะครับ เราก็สามารถเลื่อนดูได้นะครับ ตารางนะครับ เน็ตผมจะช้านิดนึงนะครับ ทีนี้เราก็กด ดูตรงนี้นะครับ ย้อนกลับไปนะครับย้อนกลับไป ก็ออกมาที่หน้าแอปปกติตรงนี้ แอปก็จะเป็นไอคอนแบบนี้นะครับ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ